ขณะที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับก็เตรียมเปิดปฏิบัติการไซเบอร์วอร์เจาะระบบโครงสร้างพื้นฐานศูนย์กลางสแกมเมอร์ตอบโต้แหล่งอาชญากรรมออนไลน์ครับโดยอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเร่งในการผลักดันก็คือการออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามและการป้องกันตอบโต้ซึ่งก็คาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนนี้ นายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมบอกว่ารัฐบาลเตรียมใช้มาตรการเชิงรุกอย่างเข้มข้นโดยคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตั้งคณะอนุกรรมการแยกออกมาอีก2คณะทั้งส่วนปราบปรามและการป้องกันและตอบโต้ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาการออกกฎหมายหรือว่าปรับปรุงกฎหมายเป็นการอัปเกรดพระราชกำหนดที่มีอยู่ในปัจจุบันอนุญาตให้ตั้งทีมปฏิบัติการพิเศษนะครับแฮกเกอร์สายขาวหรือว่า White Hat Hacker ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ใช้ทักษะการแฮกร่วมเป็นทีมปฏิบัติการเจาะข้อมูลหรือว่าแฮกระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ตั้งของฐานปฏิบัติการสแกมเมอร์
ส่วนการหาที่มาของฐานปฏิบัติการสแกมเมอร์ค่ะจะมาจากข้อมูลโอเปอเรเตอร์ค่ายมือถือ ภาคธนาคาร และก็หน่วยงานด้านความมั่นคง ที่จะมีการตรวจสอบ IP แล้วก็บัญชีไทยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่จะเป็นภัยคุกคาม โดยรูปแบบการป้องกันภัยสแกมเมอร์หลังจากนี้นะคะก็จะมีการปรับจากเดิมค่ะเป็นแนวทางป้องกันความเสี่ยงและความสูญเสีย แม้ว่าเหตุจะยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม มาตรการในลักษณะนี้ก็จะมีการดำเนินการในหลายประเทศนะคะอย่างเช่นญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกา
สำหรับการแฮ็กข้อมูลหรือว่าการโจมตีทางไซเบอร์กลับไปที่ฐานปฏิบัติการของสแกมเมอร์นั้นจะต้องผ่านการอนุมัติจากหน่วยงานที่รับผิดชอบเท่านั้นถึงสามารถที่จะปฏิบัติการได้ทั้งนี้คาดว่ากฎหมายสำคัญจะเห็นความชัดเจนภายในเดือนนี้และจะเร่งให้มีผลบังคับใช้ให้เร็วที่สุดก่อนครบอายุการทำงานของรัฐบาล
นโยบายที่ผมจะเริ่มดำเนินการนะครับจากคณะทำงานของทางพรก.ด้วย แล้วก็ในส่วนของ ทีมอนุที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยจะเป็นในเชิงรุกมากขึ้น ถามในรูปแบบไหนผมเกริ่นก่อนแล้วกันว่ารุกมากขึ้นในแบบไหน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าหน่วยงานที่มี set up ไว้เนี่ยเราสามารถเข้าถึงข้อมูล ได้ต่อเมื่อมีการ มาแจ้งเหตุแล้ว มีการมาร้องขอแล้วโดนเกิดการกระทำแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขอข้อมูลจากทางแบงก์เพื่อขอ IP ไม่ว่าจะเป็นการระงับบัญชีไม่ว่าอะไรก็ตาม แต่ในวันนี้เนี่ย พอมันกลายเป็นวาระแห่งชาติ มีหลักฐานชัดเจนในเวทีโลกว่ามีฐานแหล่งฐานอยู่ตรงไหน ผมก็จะเริ่มดำเนินการจริงๆได้ขอไปแล้วนะครับ ข้อมูลจากทางโอเปอเรเตอร์ด้วย ข้อมูลจากทางฝั่ง ธนาคารต่างๆด้วย ให้คัดสรร IP นะครับ แล้วก็โอเปอเรเตอร์แล้วมา cross ข้อมูลกันใน area เหล่านั้นที่มีสมมุติบัญชีไทยออนไลน์ถูกใช้อยู่ ในแหล่งเหล่านี้ที่เรารู้ว่าเป็นแหล่งที่เป็น มีเป็น ผมต้องใช้คำว่าอะไรดี compile ของเขาแล้วกันครับนะครับ เพื่อมา cross firm ให้ละเอียดกับข้อมูลที่ตำรวจมีและที่เรามีอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้มีความชัดเจนเพิ่มขึ้น และเรามีฐานข้อมูลตรงนี้เป็นประจักษ์เนี่ยสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่กับทีมงานที่ให้นโยบายไปแล้วก็คือ การร่างกฎหมายเพิ่มเติมนะครับที่จะเปิดช่องยกระดับพรกให้เรามีการตอบสนองในเชิงรุกได้ วันนี้เนี่ยโลกออนไลน์ทุกคนเข้าใจแล้วว่ามันเป็น no borders no boundary ใช่ไหมครับ จริง ๆ ญี่ปุ่นก็มีกฎอยู่แล้วนะครับ Active Cyber Defense Japan Active Cyber Defense 2025 ในรูปแบบของญี่ปุ่นเนี่ยถ้ารู้สึกว่ามี imminent threat ตรงไหนเนี่ยสามารถส่งทีมเนี่ยไปแฮกและไปจู่โจมได้เลย แต่ของเราเนี่ยคงไม่ถึงขั้นนั้น เราถอยกลับมาหนึ่ง step ในเชิงที่ว่าหากเรามีหลักฐานมีรายละเอียดสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าเรารับความสูญเสียจริง ไม่ว่าจะเป็นการส่งมาแวร์ไม่ว่าจะเป็นการแฮกข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการทำการ scam และเรารู้ตาม IP ไปได้เนี่ย เรามีunit ที่ผมกำลังสร้างขึ้นมาพร้อมกฎหมายที่จะต้องรองรับและปกป้องคนกลุ่มนี้ ที่จะไปจู่โจมคืนได้ในทางออนไลน์ เจาะจงเฉพาะ infrastructure ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำเท่านั้นนะครับ แล้วก็อย่างน้อยๆผมรู้สึกว่า ประเทศไทยเราจะได้มี แนวทางการป้องกันและตอบโต้ในเรื่องพวกนี้บ้างสักทีในเชิงรุกนะครับ